สวัสดีครับวันนี้มาดู ปุ่มการใช้งานรถไฟฟ้านะครับนี้ รถจริงเลยนะครับ ยี่ห้อหนึ่งนะครับ มาดู ปุ่มแรกนะครับเป็นปุ่ม เปิดปิดไฟ ไฟต่ำไฟสูงนะครับไฟต่ำไฟสูง อันนี้ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยว อันนี้ไฟเลี้ยวขวา นี่ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงกลางคือปิด ตรงนี้เป็นล็อกการเดินทางนะครับหมายถึงว่าล็อกเกียร์ คำว่าล็อกเกียร์หมายถึงว่าไม่ให้ไปนั่นเองนะครับก็กด2ครั้งกดครั้งแรกก็ให้ไปกดครั้งที่2ก็ไม่ให้ไปนะครับ ถ้าขึ้น P นี่ไปไม่ได้ ถ้ากดอีกที เป็นอย่างนี้ก็คือขับเดินหน้าได้นะครับ เราอยากจอดรถแล้วก็ล็อกไว้เหมือนเกียร์ออโต้รถยนต์นะครับ กดอีกทีก็จะเป็น P อันนี้ไปไม่ได้ อันนี้ปุ่มแตรนะครับปุ่มแตร เลื่อนลงมา ตรงนี้เป็น ที่ชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับ หน้าปัดก็จะมี การบอกความเร็วการบอก จำนวนของ ความจุของแบตเตอรี่ แล้วก็บอก เกียร์นะครับเกียร์หนึ่งหมายถึงระดับความเร็วนะครับ มาด้านขวา ด้านขวาก็จะเป็นไฟฉุกเฉิน ทีหนึ่ง ก็จะขึ้น2ครั้ง เกิดไฟเลี้ยว2ด้านนะครับคือไฟฉุกเฉินนั่นเองนะครับ แล้วก็กดปิดไว้ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ไฟหน้า กับไฟหรี่นะครับกด ครั้งแรกก็จะเป็นไฟหรี่แล้วกดครั้งสองก็จะเป็นไฟหน้าสังเกต ตัว R นี่เป็นสวิตช์ เกียร์ถอยนะครับเกียร์ถอยก็จะใช้ได้ตอนรถหยุดเท่านั้นนะครับ เกียร์ถอยก็ รถจะถอยหลังได้แต่ว่าต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ แดงๆนี้เป็นปุ่มปรับระดับของความเร็วหรือเกียร์นั่นเองนะครับ เมื่อเรากดนะครับ กดจะขึ้นที่หน้าจอ อย่างนี้นะครับ1 2 3ความเร็วก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ นี่ก็เป็นสวิตช์กุญแจ อันนี้แบบมีรีโมทนะครับ ในสวิตช์กุญแจก็จะมีที่เปิดเบาะด้วยนะครับถ้าบิดมา ซ้ายมือ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิด อย่างนี้นะครับเบาะก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ลักษณะนี้ เวลาเรา ปิดเบาะแล้วก็ปลดไปนะครับสวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ปิดออฟแล้วก็เปิดมาด้านซ้าย จะเป็นสปริงนะครับ ก็จะเปิดเบาะได้ ครับการใช้งานก็ประมาณนี้ครับเบื้องต้นนะครับ